เรือปริศนาโผล่ก่อนเสี่ยสมพงษ์เจอร่างแตงโมกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ชาวเน็ตแห่เดา ในขณะที่เรื่องราวของแตงโมเหมือนใกล้จะจบลงแล้ว เพราะในอีกไม่กี่วันก็จะมีพิธีฌาปนกิจ แถมตำรวจเองก็แถลงสรุปสำนวนคดี ว่าการเสียชีวิตของแตงโมนั้นเกิดจากอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาทของคนบนเรือ แต่ทางด้านชาวเน็ตและนักสืบโซเชียลเอง ก็ยังไม่ละความพยายามที่จะตามหาความจริงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแตงโมนิดาและล่าสุดในโลกโซเชียลก็มีเรื่องหนึ่งที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์และให้ความสนใจเป็นพิเศษ นั่นก็คือเรื่องของการเจอศพแตงโมกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะหลายคนยังคาใจว่าทำไมเจอง่ายดายนักทั้งที่ปูพรมค้นหาจุดนั้นมาแทบนับไม่ถ้วน โดยก่อนหน้านี้ก็มีการพุ่งเป้าสงสัยเสี่ยสมพงษ์ที่เป็นผู้พบศพแตงโมลอยขึ้นมาบนน้ำคนแรก แต่ตอนนี้ชาวเน็ตตาดีไปโฟกัสอีกจุดหนึ่งก็คือ เรือปริศนาที่โผล่มาในช่วงก่อนที่เสี่ยสมพงษ์จะเจอแตงโมไม่นาน โดยเรือคันนี้ชัดเจนว่าเป็นคนละลำกับเสี่ยสมพงษ์แน่นอน เนื่องจากมีแถบสีแดงข้างเรือ ส่วนของเสี่ยสมพงษ์เป็นสีน้ำเงิน งานนี้ชาวเน็ตตาดีได้นำเรื่องราวดังกล่าวมาเผยแพร่ในทวิตเตอร์พร้อมตั้งข้อสังเกตว่า ก็หาคลิปเจอจนได้ ช่วยกันพิจารณาว่ามีเรือสปีดโบ๊ทหนึ่งลำวิ่งผ่านกลางแม่น้ำ ซึ่งไม่เคยมีใครโฟกัสมาก่อนเลย โผล่มาซ้ายจอก่อนจะไปสุดมุมกล้อง แล้วกล้องนักข่าวก็ค่อยๆแพลนไปที่เรือสีขาวกำลังดึงร่างขึ้น ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตคนอื่นก็ได้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันแบบรัวๆ อาทิเช่น ประเด็นเลยคือ พอเรือวิ่งเสร็จปุ๊บสักพักร่างก็ลอยขึ้นมา มันจะบังเอิญไปหรือเปล่า ไม่หรอกกู้ภัยเขาหากันทั้งคืนไม่เจอแปลกดี เรือยิ่งขับเร็วก็ยิ่งน่าสงสัย งานนี้ก็ต้องรอพิสูจน์กันต่อไปว่าเรือสปีดโบ๊ทอีกลำเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้หรือไม่ หากมีความชัดเจนจะรีบมารายงานอีกที